ความล้มเหลวอาจทำให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่ในเส้นทางที่มืดมน แต่คุณรู้ไหม ทุกก้าวที่คุณเดิน แม้ในวันที่อ่อนแอที่สุด นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง วันนี้เรามี แปด วิธีใช้พลังจากความล้มเหลวให้เป็นกำลังใจ วิธีที่หนึ่ง ยอมรับความล้มเหลวของตัวเอง เพราะการยอมรับคือก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่ทุกคนจะประสบความสำเร็จในทันที แต่ทุกคนมีสิทธิ์เรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาด วิธีที่สอง จดจำบทเรียนที่ได้รับ ความล้มเหลวเหมือนครูที่เข้มงวด แต่บทเรียนที่มันสอนจะอยู่กับเราตลอดไป วิธีที่สาม เปลี่ยนความล้มเหลวให้กลายเป็นแรงผลักดัน เพราะทุกครั้งที่คุณล้ม คุณจะมีเหตุผลมากขึ้นที่จะลุกขึ้นมาใหม่ วิธีที่สี่ เปิดใจรับคำแนะนำจากคนรอบข้าง บางครั้งกำลังใจและคำแนะนำดีๆ อาจมาจากคนใกล้ตัวที่คุณคาดไม่ถึง วิธีที่ห้า ให้เวลากับตัวเอง การหยุดพักไม่ได้หมายความว่าคุณล้มเลิก แต่คือการให้พื้นที่ตัวเองได้ฟื้นฟู วิธีที่หก ลงมือทำใหม่อีกครั้ง ไม่มีใครสำเร็จด้วยการยอมแพ้ และไม่มีใครล้มเหลว หากยังไม่หยุดพยายาม วิธีที่เจ็ด แบ่งปันเรื่องราวของคุณ ความล้มเหลวของคุณ อาจเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่น ที่กำลังเผชิญสิ่งเดียวกัน วิธีที่แปด เชื่อมั่นในตัวเอง เพราะคนที่ล้มเหลว และยังลุกขึ้นได้ คือคนที่มีพลังมากกว่าที่พวกเขาคิด ทุกความล้มเหลว คือโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง อย่างชาญฉลาดกว่าเดิม